สวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนตัวของ ซื้อแร็ค ติดท้ายรถ มอเตอร์ไซค์มานะครับ ถอด น็อต3ตัวอันนี้เป็น Honda Click 125i ตัวปี 2012 นะครับ ตัวนี้ไม่เคยถอดเลย ใช้ ประแจเบอร์ 12 นะครับบล็อก อันนี้สั้น ตัวนี้แตก ตัวนี้จริงๆถ้ามีโอกาส ซื้อใหม่ ก็จะแปลงเฉพาะตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะต้องแปะตัวของสกอตเทปก่อน อันนี้คือแร็คนะครับ เนี่ยครับแร็ค คุณภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ 580 นะครับจาก Shopee ถ้าสนใจก็เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ คือมันต้องดัด ต้องออกแรงนิดนึง นะครับใส่น็อตไปทีละตัว ถ้าดัดเยอะขนาดนี้ อาจจะต้องดัดเยอะๆออกแรง ตามที่ <coughs> รีวิวเลยครับเพราะว่า มันไม่ตรงเป๊ะๆ เดี๋ยวขอติดก่อน มันก็ ไม่ถึงกับ 100% นะ 95% พอขยับใส่สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยขยับไปใส่ตัวหนึ่งแล้วค่อยขยับใส่ตัวนี้ นะครับก็ถือว่าได้อยู่ ถ้าจะดัดให้มันตรงก็ได้นะครับมันมีเบี้ยวนิดหน่อย ไม่ถึงกับเบี้ยวหรอกมันอาจต้องใช้ แรงอ้านิดหน่อยก็ถือว่าโอเคครับ แข็งแรงดี